พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
พระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนที่มาฟังพระองค์ว่า เรากล่าวกับท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ ว่าจงรักศัตรูจงทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังท่าน จงอวยพรผู้ที่สาปแช่งท่านจงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่ทำร้ายท่าน ผู้ใดตบแก้มท่านข้างหนึ่ง จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาตบด้วย ผู้ใดเอาเสื้อคลุมของท่านไปจงปล่อยให้เขาเอาเสื้อยาวไปด้วย จงให้แก่ทุกคนที่ขอท่านและอย่าทวงของของท่านคืนจากผู้ที่ได้แย่งท่านไป ท่านอยากให้เขาทำต่อท่านอย่างไรก็จงทำต่อเขาอย่างนั้นเถิด ถ้าท่านรักเฉพาะผู้ที่รักท่านท่านจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร คนบาปก็ยังรักผู้ที่รักเขาด้วย ถ้าท่านทำดีเฉพาะต่อผู้ที่ทำดีต่อท่าน ท่านจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร คนบาปก็ยังทำเช่นนั้นด้วย ถ้าท่านให้ยืมเงินโดยหวังจะได้คืนท่านจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้อย่างไร คนบาปก็ให้คนบาปด้วยกันยืมโดยหวังจะได้เงินคืนจำนวนเท่ากัน แต่ท่านจงรักศัตรูจงทำดีต่อเขาจงให้ยืมโดยไม่หวังอะไรกลับคืน แล้วบำเหน็จรางวัลของท่านจะใหญ่ยิ่ง ท่านจะเป็นบุตรของพระผู้สูงสุดเพราะพระองค์ทรงพระกรุณาต่อคนอกตัญญู และต่อคนชั่วร้าย จงเป็นผู้เมตตากรุณาดังที่พระบิดาของท่าน ทรงพระเมตตากรุณาเถิด อย่าตัดสินเขาและพระเจ้าจะไม่ทรงตัดสินท่าน อย่ากล่าวโทษเขาและพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน จงให้อภัยเขาและพระเจ้าจะทรงให้อภัยท่าน จงให้แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัตว์เต็มทนานอัดแน่นจนล้นเพราะว่าท่านใช้ทนานใดตัวให้เขาพระเจ้าก็จะทรงใช้ทนานนั้นตวงตอบแทนให้ท่านด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
พี่น้องที่รัก ผู้ใดตบแก้มซ้ายแก้มขวาเราไม่ว่าแก้มไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรา ใจดีถึงขนาดให้เขาตบอีกข้างหนึ่งแล้วมันยังตบ มันยังกล้าตบอีก เพราะว่าพี่น้องก็ ต้องสาวหมัดแล้วล่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องตบ ให้คว่ำเลยอ่ะ จริงไหม ถ้าเป็นผู้ชายก็ ไม่เลี้ยงแน่ พี่น้องบอกไม่จริงกับคุณพ่อผมไม่ทำงั้น ผู้หญิงก็เหมือนกันจริงไหม ไม่ทำหรอกเราเป็นคนดี จริงเหรอ จริงหรือเปล่า พูดจริงหรือเปล่า ไม่จริง พี่น้องดูคลิปของ ชื่ออะไรนะ นักมวยหญิงอะ น้องอะไร ชื่อพ่อก็จำชื่อแกไม่ได้ แพรแพรพลอยพลอยอะไรเนี่ย ใครไม่ดูบ้าง ยกมือครับ มีใครไม่เคยดู โอ้โหไปหาดู มันมาก เตะเอาเตะเอาเลยอ่ะ แล้วพี่น้องดูกี่รอบ ใครดูเกิน หนึ่งรอบ ไม่ต้องยกมือ ดูเกินหนึ่งรอบทุกคน ทำไม เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยถอดแว่นก่อน ดูแล้วมันเป็นไงพี่น้อง มันสะใจไหม สะใจไหมครับ เอาตรงๆสะใจ มันเหมือนกับเราเนี่ย ไอ้น้องคนนี้มันแทนใจเราเลยเว้ยมันทำได้อย่างใจจริงป่ะ จริง เราอยากทำเลย ก็มีอย่างที่ไหนเอาน้ำไปรดหัวเขา พ่อ พูดแทนใจพี่น้องเฮ้ยเราชอบ มันยังทำน้อยไป พี่น้อง ไม่มีใครไม่เข้าใจน้องผู้หญิงคนนี้นะเข้าใจและสังคมเนี่ย เข้าใจหมดเลย และพี่น้องคิดว่าพระเข้าใจไหม พระเป็นเจ้าเป็นคนปกติไหม พระเป็นเจ้าเป็นคน ผิดปกติหรือเปล่า เป็นผู้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเหรอ พระเป็นเจ้าเข้าใจ แต่พระเป็นเจ้า ก็เข้าใจมากกว่านั้นอีกซึ่งเราอยากจะเข้าใจว่าพระเข้าใจมากกว่านั้นอีกตรงไหนทำไมเราถึงต้อง พยายาม ที่จะไม่ตอบโต้ พี่น้อง ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นคนที่เราอยู่ด้วย เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันกับเรา เป็นลูกเรา ซึ่งมันเห็นยากแล้วไง มันเห็นยาก แต่ถ้าเราเห็นได้ เห็นอย่างที่พระเห็น เราอ่ะก็จะเข้าใจหัวอกของพระที่พูดว่าถ้าผู้ใดตบแก้มซ้ายเราแก้มขวาเรา เราก็จะยื่นให้อีกและถ้าเขายังตบอีก เราก็จะยื่นให้อีก พี่น้องมีลูก ลูกของพี่น้อง ทำไม่ดีกับพี่น้อง พี่น้องจะตบไหม จะเตะไหม จะถีบลูกพี่น้องไหม ลูกพี่น้องโกรธเพราะเขาโตเป็นวัยรุ่นเขาพูดไม่ดีกับเรา เด็ก วัยรุ่นรุนแรง พูดเสียหายหาย เราทำกับลูกตอบไหม เราด่าลูกตอบไหม เราไม่ทำ ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ เพราะเขาเป็นลูกเรา นั่นแหละ คือความนึกคิดที่เราต้องมี กับคนอื่นซึ่ง มันมีได้ยาก ยิ่งวันยิ่งยาก ยากขึ้นทุกวัน แต่ทำไมเราถึงมาวัดทำไมพ่อถึง พ่อก็ไม่ได้เป็นคนต่างจากพี่น้องนะพ่อก็ดูคลิปของน้องพลอยแพรอะไรเนี่ย โอ้ดูทีแรก โอ้โห มันโมโหแทนอะ ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่พอเห็นต้นสายปลายเหตุแล้วโอ้โมโหแทน เพื่อนๆที่อยู่รอบๆน้องผู้หญิงคนนี้ก็โมโหแทน แต่ว่าเราดูไปเราก็เสียวไป ว่าถ้าไอ้ผู้ชายคนนั้นมัน มีปืน มีอาวุธ ตัวก็สูงใหญ่ถ้าเกิดมันตอบโต้มา ถึงจะเป็นนักมวยก็เจ็บ เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าเราเห็นด้วยไหม เห็นด้วย เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า คุณไปทำกับ เขาได้อย่างไร แล้วถ้าคุณไปทำกับเด็กผู้หญิงคนอื่นที่เป็นลูกเราเป็นน้องเราเป็นหลานเรา เราโกรธ เราอยากจะ หาทางตอบโต้ เราอยากจะไปฟ้องตำรวจ เราอยากจะ จับ เราโกรธ ที่หมอน่ารักน่ารัก แล้วข้ามถนน แล้วรถ บิ๊กไบค์ คันอย่างใหญ่ ขับไม่ระวัง แล้วพุ่ง ยังไงก็ไม่พ้นหลบยังไงก็ไม่พ้น เพราะว่าเร็วแรงหนัก และเราเสียดาย คุณหมอ ลำพังหมอนี่เราก็เสียดายแล้ว หมอน้องผู้หญิงน่ารักน่ารัก ใจดีแล้วโกรธ แต่ไม่รู้จะไปทำยังไง มันแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วความโกรธนี้มันฝังอยู่ในตัว พ่อแม่ แรกๆก็บอกว่าอโหสิกรรม ไม่ว่าอะไร แต่อยู่ไปอยู่ไป มันไม่มีอะไรดีขึ้น ความอดทนไม่เหลือแล้ว ทีนี้ฟ้อง เรียกค่าเสียหาย เป็นล้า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 น เพื่อให้มันหายโกรธหายแค้น ทั้งที่มันเอาชีวิตลูกสาวคืนมาไม่ได้ ลูกสาวที่แสนจะน่ารัก ถึงจะไม่ใช่ลูกสาวเราแต่เราก็อดรักไม่ได้ โธ่ จนถึงขนาดเขาบอกว่าอย่าเอาไปฉายซ้ำ ไอ้ภาพในคลิป แต่ก่อนที่จะเอาไป พูดว่าอย่าฉายซ้ำ ขนาดพ่อซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องยังเห็นในทีวีเลย ตอนแรกก็ไม่ได้นึกอะไรพ่อไม่ได้นึกอะไรพ่อก็มีข่าวก็ดูไป อ้าวมีน้องผู้หญิงพ่อคลับคล้ายคลับคลาว่าใส่ชุดสีชมพูเนาะ ชมพูเข้มๆหน่อยๆเนาะเป็นจะเป็นกระโปรงเป็นเดรส เดินข้ามถนน แล้วเขาก็มองซ้ายมองขวารถก็ทำท่ามีหยุดให้ กำลังจะถึงเกาะกลางถนนอยู่ทีละ อ้าวแล้วยังไงอ่ะ โอ้โห ภาพในวีดีคลิปมันดูเหมือนไม่เร็วนะ ก็มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมา แต่เขาก็ตัดทิ้งไปแล้วก็นั่นอ่ะ พ่อเปลี่ยนช่องเลยพ่อรับไม่ได้ พี่น้องที่รัก ชีวิตคนเราเนี่ย การที่เราจะให้อภัยใครเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ ทำไม่ได้ แน่นอน มันเป็นเรื่องที่ฝังใจมาตั้งแต่เราเล็กๆ พ่อพี่น้อง มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่นะ เราเนี่ยมีความสงสัย ว่าพ่อแม่รักเราเท่ากับที่รักพี่รักน้องเราไหม เราสงสัย เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นกับเราพ่อแม่ทำกับเราอย่างหนึ่ง แต่ไปเกิดขึ้นกับพี่สาวเราพี่ชายเราน้องชายเราพ่อแม่ทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วเรา ยิ่งสงสัยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันจริง ที่พ่อแม่ลำเอียง พ้นจากอกพ่อแม่มาที่โรงเรียน มีการเปรียบเทียบเยอะแยะ ในโลกที่เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่น่ารักในสายตาคนอื่น เราถูกเปรียบเทียบจากเพื่อนๆทำไมไอ้คนนี้ เพื่อนมันถึงรักมากกว่าเรา ทำไมครูถึงปฏิบัติกับเราไม่เหมือนกับเพื่อน ทำไมเราเรียนแทบตาย ทำไมเราสอบไม่ได้วะ ทำไมไอ้นั่นมันไม่เห็นเรียนเลย แต่ทำไมมันทำได้เอาทำได้เอา เราโทษเราสงสัยเราโทษไปถึงกระทั่งพระ ทำไมพระให้เราเกิดมาเป็นแบบนี้พ่อแม่เราเป็นแบบนี้ครอบครัวเราเป็นแบบนี้แล้วเรา ค่อยๆสะสมนะพี่น้อง เราบอกว่าเราเชื่อพระมาวัดนี่เราศรัทธาเราไม่คิดอะไรเราเป็นคนปกติดีสุขภาพจิตปกติแต่เราไม่รู้ตัว พ่อไม่รู้ตัว เราเป็นคนบาปที่ไม่รู้ตัวว่าเราสะสม ความโกรธ พี่น้องไปดูตัวเอง เวลาที่บางวันเราอยู่ๆหงุดหงิดขึ้นมาไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วบางทีพ่อขอโทษ หลายคนเดินเตะหมา เห็นหมาก็เตะเลย เห็นแมวเกลียด เอ๊ะไปเกลียดอะไรมาจากไหน เรา สะสมความโกรธ ไม่ต้องรอให้ใครมา ตบแก้มซ้ายแก้มขวา เรารู้สึกเจ็บช้ำที่คนอื่นรักเราไม่เท่ากับที่รักคนอื่นเราจึง กลายเป็นคนแบบนี้ พี่น้องที่รัก พ่อไม่อยากชวนให้พี่น้องคิดถึงแต่เรื่องลบๆพ่ออยากจะชวนให้คิดถึงแต่เรื่องดีๆคำสอนของพระเนี่ย ที่บอกให้เรารักคนอื่นเนี่ย มันมาช้าไป เราเนี่ยสะสมความโกรธ เอาไว้เยอะมาก แล้วคำสอนของพระเนี่ยกว่าเราจะมารู้ตัวเนี่ยเราเพิ่งมาล้างบาปแล้วเรากว่าเราจะเข้าวัดกว่าจะมาฟังพระ สอนเราผ่านทางบทเทศน์ ก็ซึ่งคุณพ่อก็เป็นมนุษย์ปุถุชนเหมือนกัน ก็เทศตามเนื้อผ้าไป แต่มันกว่ามันจะเข้าไปถึงในหัวจิตหัวใจเราแล้วเข้าไปเยียวยา ให้เราคิดได้เองแล้วเยียวยาเนี่ย มันเยียวยาไม่ทัน ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ ย้ำเตือนแบบนี้มีเหตุการณ์ของน้องพลอยแพรย้ำเตือนแบบนี้เรา ปล่อยอารมณ์ตามนั้นเลยคือเราโกรธ ถ้าเกิดขึ้นกับเราเราจะไม่ยอม จริงไหม คำสอนของพระมันมาไม่ทัน เราเอาไปใช้ไม่ทัน แล้วถามบอกว่าอย่างนี้เราจะทำอย่างไร ก็ ไม่ได้ต้องการพูดเพื่อให้เราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีเพราะมันเป็นไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้พ่อเปลี่ยนไม่ได้และพี่น้องก็เปลี่ยนไม่ได้อย่าโกรธตัวเองที่เราเป็นแบบนี้ ทางที่ดี น้อมตัวลงไปหาพระเดินเข้ามาหาพระบอกว่าเฮ้ยพระองค์ หนูว่า ไม่รู้มันไปโกรธไปเกลียดใครมาจากไหนนะดูจากพฤติกรรมที่หนูเป็น ผมไม่รู้ไปโกรธไปเกลียดใครมาจากไหนแต่มันสะสมมาเรื่อยๆ ดูจากพฤติกรรมที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ ผมอยากหาย หนูอยากหาย มันถึงมันจะหายไม่ได้ 100% 1000% หมดจดเลยให้ผมเป็นคนปกติจิตใจดี แต่ขอให้ผมได้ มีพรของพระให้ช่วยให้ผมเนี่ยให้หนูเนี่ย ใจเย็นลง ใจดี อ่อนโยนสักนิดก็ยังดีนะพระองค์นะ หนูไม่ต้องการผมยังไม่ต้องการไปสวรรค์ตอนนี้หรอกแต่ขออยู่วันนี้ให้มีความสุข ยามใดที่หนูหรือผมเกิด หลุดขึ้นมา ตบะแตกขึ้นมา ขอพระองค์ช่วยเหนี่ยวรั้ง หนูไว้ด้วย ผมไว้ด้วย ผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุด ผมอะ ฟังพระวาจาของพระ ผมพอเข้าใจบ้างแล้วล่ะครับว่าถ้าเป็นเขาเป็นน้องผมผมก็จะโกรธไม่ลง คนนี้ก็น้องคนนี้ก็น้องคนนี้ก็พี่คนนี้ก็พี่ แพรวาก็น้องไอ้คนเอาน้ำไปลาดหัวก็พี่เรา วันนี้มันเกิดบ้าขึ้นมา มันเกิดรู้สึกช้ำใจน้อยใจเสียศักดิ์ศรีเขาขอชนแก้วมัน ไม่ชนด้วย อย่ากันนั้นเลยน้ำลาด ลาดเสร็จมันก็โยนแก้ว ก็มันไม่ปกติแต่มันก็พี่เรา ช่วยผมหน่อยขอพระช่วย นั่นแหละพี่น้อง ไม่มีใครช่วยอะไรเรามนุษย์ได้เลย ถ้าไม่มีพระ เราเนี่ยโกรธแค้นมาก แล้วคนที่อยู่ในโลกก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นไม่มีใครอยากจะโอภาปราศัยอะไรกับใครแล้ว ขอพระช่วยเยียวยาเรา แล้วก็ขอพระช่วยเยียวยาพี่ๆน้องๆของเราในโลกนี้ด้วยขอให้โลกนี้ พออยู่กันได้บ้างนิดๆหน่อยๆแล้วพระองค์ครับพระองค์ขา ช่วยพาผมช่วยพาหนู กลับสวรรค์เร็วๆด้วยนะอยู่ในโลกนี้แล้วแต่น้ำพระทัยของพระองค์นานแค่ไหนก็ได้แต่ว่าช่วยผมช่วยหนูให้อยู่ในโลกนี้ดีๆแล้วรีบ พาผมพาหนู กลับสวรรค์ไปหาพระองค์ด้วยนะให้ไปอยู่บนสวรรค์แล้วรักกันเหมือนอย่างที่เคยรักกันสมัยโบราณตั้งแต่พระองค์ทรงสร้างเรามาอยากจะอยู่กันแบบนั้น พ่อขอพระอวยพรประทานพระพรแก่พี่น้องทุกคนรวมทั้งตัวพ่อด้วยให้มีพระพรของพระในการใช้ชีวิตในโลกเป็นลูกที่ดีของพระ รักกันและกันเหมือนกับที่พระทรงรักเรา